โต๊ะคอมก็เนี่ย รกๆนะ ได้มา <laughs> คือ เนื่องจากโควิดนะเราก็สั่งของไปเยอะใช่ป่ะบางทีลูกค้าส่งของมามั่งสั่งของจากนั่นโน่นนี่นะบับเบิ้ลมันก็เนี่ย เยอะเลยนะก็ถมไว้นะฮะแล้ว ไอ้กองของเล่นเราก็เอาไปขายบ้านมันก็จะแหว่งๆหน่อยนะแต่มันก็มีของใหม่ที่เข้ามาซึ่งบางทีเราก็ โปะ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 เข้าไปนะก็ไม่ค่อยได้เก็บให้มันเรียบร้อยเท่าไหร่นะฮะ แล้วก็เนี่ยกองของเล่นมาเริ่มลามมาถึงนี่แหละของตัวเองนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นกองงานลูกค้านะก็ที่โห <laughs> คือบางอันนะกล่องเราก็ไม่ได้ระเบิดแล้วกระดาษเราก็แบบคือเสียดายบางทีก็สงสัยตัวเองว่าเสียดายทำไมว่าบ้านก็รับหนังสือพิมพ์ตลอดนะก็เอาหนังสือพิมพ์มา ยัดให้เขาใหม่ก็ได้ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นสภาพห้องตอนนี้นะก็ นะเนี่ยนะอย่างที่เห็นนะฮะใกล้ปีใหม่แล้วนะก็เดี๋ยวคงต้องจัดการให้มันเรียบร้อยสักทีหนึ่งนะฮะ คืออะไรเอามาแล้วก็ปะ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 โปะโปะโปะไปอย่างที่ให้ดูเมื่อกี้นะฮะ เดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะได้แค่ไหนนะแต่ว่าเอาเดี๋ยวว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้เรียบร้อยที่สุดแล้วกันนะฮะเพราะว่าช่วงนี้คือเราก็ไม่อยากจะรื้ออะไรออกมามากนะเพราะบางทีมันรกมากบางทีรื้อออกมาชิ้นเล็กชิ้นน้อยมันหาไม่เจอนะฮะเดี๋ยวจะจัดการให้มันเรียกได้ว่าเรียบร้อยสำหรับผมแล้วกัน แล้วเดี๋ยวค่อยดูว่าเรียบร้อยสำหรับผมเป็นยังไงนะ ขณะนี้นะครับนี่ก็ โซนเนี่ยเคลียร์ bubble ออกไปหมดแล้วนะ อันนี้นะฮะ ไล่ไล่ไล่ไปถึงโน่นแล้ว ทับทับถมถม turn ไปสูงกว่าเดิมอีก นี่นะได้มาถึงนี้แล้ว จะเรียกว่าครึ่งห้องได้ไหมเนี่ย แล้วก็ โซนตรงหน้าโต๊ะคอมนะ ก็เคลียร์ไปได้ประมาณหนึ่งนะ เดี๋ยวไปอีกฝั่งหนึ่งต่อเลย
นี่นะครับก็เรียบร้อยขึ้นมา นิดหนึ่ง โต๊ะคอมก็เอี่ยมขึ้นแล้วนะ ส่วนตรงฝั่งนี่นะ bubble ก็ เคลียร์ bubble ออกไปแล้วนะก็จะเหลือถุง bubble อันเล็กนะเอาไว้แพ็คของเวลาคืนลูกค้านะตรงกองของเล่นของผมเองนะ เป็นไงเป็นไงเป็นไงเป็นระเบียบขึ้นใช่ไหม <laughs> เนี่ยสามารถไปทำกันได้นะ มันเป็นระเบียบขึ้นนะจริงๆนะ นี่นะ ไอ้ถุงนี้เดี๋ยวพอดีขายได้นะรอเขาโอนตังมานะมันเลยต้องอยู่ตรงนั้นก่อนนะ อุ้ยลืมทิ้งโฟมว่ะ ไม่เป็นไรเผื่อไปใช้ได้ นี่นะเนี่ยกองของเล่นผมมันก็จะมาถึงตรงนี้นะแล้วก็เนี่ยตรงนี้ก็จะเริ่มเป็นงานลูกค้านี่งานลูกค้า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 นี่เราก็มีการพับเก็บเรียบร้อยขึ้น ไอ้ที่ขยุ่มขยุ่มขยุ่มข้างบนก็หายหมดเลยนะเนี่ยเนี่ยฝีมือผมเป็นไง
เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันนี้ เห็นถึงความแตกต่างไหมความแตกต่างไหม เห็นถึงความแตกต่างไหม มันก็โล่งขึ้นนะ พูดไปก็โล่งขึ้นอยู่นะเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เป็นไงล่ะ แจ่มสุดยอด